สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คู่รักเสริมดวง สิบสอง นักษัตรในตำราจีนได้ให้ความสำคัญกับคู่ใดที่เป็นปีชง เพราะการเลือกได้คู่ดีเป็นปีที่ไม่ชงกันนั้นย่อมเป็นคู่ดีมีมากด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่กันอย่างมั่งมีสีสุขชีวิตอุดมสมบูรณ์จะอยู่กันไปชั่วลูกชั่วหลาน สำหรับคนปีกุนนั้นในตำราได้กล่าวไว้ว่า ปีหมูชอบหาอยู่หากินไม่นิ่งเฉยจะได้ดีจากความพยายามและปีที่เสริมดวงกันจะคบหากันจะแต่งงานกัน จะเป็นหุ้นส่วนกันจะทำธุรกิจร่วมกันกับปีที่เสริมดวงให้กันก็คือ หนึ่ง คนปีขาลได้คู่ปีเสือจะพากันร่ำรวย หรือมีลูกที่เกิดปีเสือจะทำให้พ่อแม่ร่ำรวย เราจึงแนะนำให้พ่อแม่ปีหมูที่ยังไม่มีลูกติดรูปเสือไว้ที่บ้าน หันไปทางทิศตะวันออกเพื่อเสริมดวงพ่อแม่ สอง คนปีเถาะได้คู่ปีกระต่ายช่วยเสริมการเงินและสามปีมะแมได้คู่ปีแพะช่วยเสริมปัญญา ส่วนปีต้องห้ามที่ตำราว่าชงกันก็คือปีมะเส็ง คนปีงูที่อยู่ด้วยกันแล้วต่างก็ไม่ยอมลงให้กัน นานไปจะกลายเป็นศัตรูกัน ส่วนปีอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้ล้วนเป็นปีที่ไม่มีความโดดเด่น เมื่อมาคู่กันเราจึงไม่ได้กล่าวถึง ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม